บก็เดี๋ยวสิพามาตามหาต้นพระเอกครับ ต้นพระเอกคือต้นที่ว่า MVP ของแปลงนี่ มาบังมาบังสิหาเจอวะปัญหาต้นจงไว้อยู่หาต้น แต่คิดว่าต้นนี้อาจจะได้เลยก็ได้โหดูดิ ต้นพระเอกมาแล้ว นี่พระรองนะเนี่ยพระรองนะเนี่ยพระรองนะเนี่ย มามาจงไว้อยู่ ต้นใดออกดีๆจงไว้อย่างนั้นแหละ นี่ต้นนี้ต้นนี้ <coughs> พระเอกหรือพระรองนะจิกหัว เด็ดเค เฮ้ยจะพึ่งจะพึ่ง หนึ่งสอง อุ้ย พระรองต้นเมื่อกี้ดีกว่าใช่ปะ
อืม
นี่สองมีดเห็นสองมีดแล้วมันเต็มจงไหวได้ จงไหวอย่างเดียวเลย มา ชึบ ไม่เข้าแก่นเลยวะไม่เข้านะอุ้ยเฮียนี่ยาก ตึ๊บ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  โอ้ยกลับมาทำก็ได้ลูกเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ออกขี้กระตือหายตัวนี้ อ่ะนี่กัน ปึ๊บจิกหัว นี่ นี่ตีนสร้างตาสร้างแล้วตอนนี้ ฮึบ ต้นแรกจะออกดีกว่าใช่ไหม
อืม
ออกดีกว่าเยอะเลย
อันนี้ต้นพะลอง
ยัง จงไว้หลายอยู่ต้นไหนฉันออกดีๆ จิกหัว โอ้ย
โอ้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 
ฮึบ
เฮ้ยอันนี้พะลองว่ะ
นี่เหรอ
อืมเพราะรู้สึกว่าจวกแรกเห็นชัดเลย
น่าจะเหลืออีกสองต้น เนี่ยสองมีด มาครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ว่าได้มีประสบการณ์แล้วเมื่อกี้นี่ ปึ๊บ จวก
นี่อันนี้พะลองว่ะ
นั่น ออกดีนะ ไปนะครับ
ยังไงก็ยังสู้ต้นแรกไม่ได้
ก็ต้นแรกคือพระเอกเจอต้นแรกเลยที่เหลือก็พะล่องเบิด ไปได้มวนไปลุยต่อ จงต้นโอ้ยโอ้ย เฮีย มาแล้วต้นพระเอกเขา ปึ๊บ ฮึบ สุดต้นแรกว่าได้ แต่ต้นนี้ออกเอ้ยมันแรกๆแหละ หลังๆก็จะออกกระรึบกระรึบ 1 2 3 4 5เจอต้นน้อยๆ อุ้ยต้นนี้มันออกไม่ค่อยดีหรอก ก็มันดูนี่ดิ ดูสภาพดิ ตะปุ่มตะปำอยู่ไหม นี่ต้องวางมีดเบาๆต้นน้อย นี่เบาๆนี่เบาๆ เฮ้ยจะออกดีอยู่นะเนี่ย เฮ้ยต้นไหนก็ออกดีอยู่ไหม เขาว่าบางเมนบอกว่าชอบดูคนกรีดยางชอบดูเวลากรีดยาง จัดให้เลยครับเฮ้ย ขอครอบลุก ปึ๊บ นี่จิกหัวก่อน คิดว่าได้แล้วก็ไป เฮ้ยเฮ้ย แกไหนวะ <laughs> แก่แล้วตรงนี้ เอ้ยนิดนึง
แข็งปัก
นิดนึงนิดนึง ไป นี่มีดสองมีดป้าด หลายครับปึ๊บ ขอบ ตอกก่อนเลยแล้วกัน จิกหัวไว้ก่อนจิกหัวไว้ก่อน หมุน เฮ้ยเกือบ เป๊ะ จะออกดีอยู่ แล้วต้นน้อยละเอ้ยตีนสร้างล่ะ ขึ้นหน้าใหม่ไหมอันนี้
อืม
อุ้ย ไม่กล้ากรีดแบบเขาลึกอ่ะเขาแก้นแท้ๆกรีดลึกเนี่ย โอ้ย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 กูวานแล้วหนีเบาๆไว้เนี่ย ไปเดี๋ยวค่อยขึ้นหน้าใหม่ ตัวนี้ปล่อยแม่งไป มึงก็ตามอีกแล้วล่ะ ตามหลายต้นทะลุ เอาไม่ไปต่อกันนี่แหละ โอ้ยเนาะโอ้ยแต่ละต้นแต่ละแนว โอ เค โอ้ยเจอต้นตำเอาเด้อบอยเด้อ เห็นมีกล้องแล้วเก่งมือด้วย นี่แกในหน้า โทษทีนะครับทุกคน โอ้ยบออกสั่งมัน หาต้นที่มันออกดีๆดีกว่า เออสบายแน่สิ จุ๊บ ปุ๊บ ไอ้เหี้ยกินไปกินมาเริ่มเข้าแกนแล้วมั้ง กินไปกินมาเริ่มเข้าแกนแล้ววะ มึงหนักบอกวะ เนี่ยต้นน้อยๆเนี่ยมึงเด้ เฮ้ยบ่แกน ผมวางมือแบบเบาจัดเลยอะ กี่ที่หรอวะ
สี่
โอ้โห โอเค ก็เดี๋ยวสิเฝ้าเกียรแบบรวดเร็วให้ป่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยได้อยู่เด้ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับ ไปอีกสองต้นเป็นเดียวแล้ว สูงสูงนิดหน่อย โอเค เต็มปะวะเต็มเลย เอ๊บ ไปต้นนึงก็พอละอีกสองต้นพอละ ต้นนี้ไม่เป็นไรต้นนี้มันน้อย หามือเบาเลยเด้นี่ อึ๊บ เต็มเนี่ย มี3เต็มพอดี ครับจบที่ต้นนี้ละ ไงล่ะ ให้เบิ่งซื้อดอกว่าห้ามกรีดยางเขา กรีดเทพบันได เฮ้ยพอดีเลยเห็นนะอาจจะคิดว่าเข้านะ นี่เป็นไงบ่เข้าครับบ่เข้า นี่ตะกี้ป้านี่ จะนี่เห็นนะเดี๋ยวซื้อบอกเนี่ยแหละ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ออกมันจะโอเคจะออกดี นะครับก็ ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กด subscribe ขอบคุณที่มาร่วมในเบิ่งคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย